สวัสดีค่ะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูหวานนะคะ และวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับระบบสุริยะกันนะคะ เด็กๆรู้จักระบบสุริยะกันไหมคะ ไม่รู้จักใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูหวานก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันค่ะ คุณครูหวานก็มีเพลงค่ะ ซึ่งเพลงมีชื่อว่าระบบสุริยะค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ
พวกเราคือดาวเคราะห์บนระบบสุริยะ ระบบสุริยะจักรวาลของเรา เรามาเรียนรู้ทำความรู้จัก กับดาวเคราะห์ที่แสนสวยงาม ฉันคือพระอาทิตย์ มีไฟที่ลุกโชน ทุกชีวิตบนโลกล้วนต้องพึ่งพาฉัน อยู่เป็นศูนย์กลาง ระบบสุริยะ เป็นดวงที่ใหญ่ใหญ่ฉันคือพระอาทิตย์ ฉันคือดาวพุธ เป็นดาวเคราะห์ลูกเล็ก ไม่มีบริวาร ไม่มีแม้ดวงจันทร์ ตัวฉันเป็นดาวเคราะห์ใกล้พระอาทิตย์ที่สุด มีผิวที่ครุขระฉันคือดาวพุธ ฉันคือดาวศุกร์ อยู่ใกล้กับดาวโลก ใหญ่โตพอๆกัน แต่ฉันหมุนช้ากว่า ไม่มีแม้หยดน้ำ ไม่มีเลยสักหยด หมุนไปคนละทาง ฉันคือดาวศุกร์ ฉันคือโลกที่เราอาศัยอยู่ มีแผ่นดิน มีต้นไม้มากมาย มีครบทั้งท้องฟ้า และมีน้ำทะเล พระจันทร์อยู่เป็นเพื่อน ฉันคือโลก ฉันคือดาวอังคาร เป็นดาวเคราะห์สีแดง เต็มไปด้วยก้อนหินและพื้นที่แห้งแล้งภูเขาบนดาวฉันสูงสุดในนี้เลย มีพระจันทร์สองดวง ฉันคือดาวอังคาร ฉันคือดาวพฤหัสบดีเป็นดาวขนาดใหญ่ มีก๊าซอยู่มากมาย ปกคลุมไปทั้งดวง ดาวเคราะห์ใหญ่ที่สุด แต่เคลื่อนที่รวดเร็ว ดวงจันทร์แสนใหญ่ฉันคือดาวพฤหัสบดี ฉันคือดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยกลุ่มก๊าซดวงจันทร์ชื่อไททัน มีวงแหวนวงหนึ่ง ที่เกิดจากน้ำแข็ง สวยงามกว่าดวงใด ฉันคือดาวเสาร์ฉันคือดาวยูเรนัส ดาวเคราะห์ยักษ์ มีก๊าซเยือกแข็งหนาวเย็นที่สุด วงแหวนของฉันเกิดจากฝุ่นละออง กลายเป็นดาวฟ้าฟ้า ฉันคือดาวยูเรนัส ฉันคือดาวเนปจูน ดาวเคราะห์แสนไกล เป็นดวงสุดท้ายของระบบสุริยะ ฉันมีสีน้ำเงิน มีพายุลมแรงช่างแสนหนาวเหน็บ ฉันคือดาวเนปจูน พวกเราคือดาวเคราะห์บนระบบสุริยะ ระบบสุริยะจักรวาลของเรา เรามาเรียนรู้ทำความรู้จัก กับดาวเคราะห์ที่แสนสวยงาม
เรียนรู้ระบบสุริยะ ระบบสุริยะนะคะก็คือระบบดาวนะคะ ซึ่งประกอบด้วยดวงอาทิตย์ และก็มีดาวเคราะห์ทั้งหมด 8 ดวงนะคะ สำหรับดวงอาทิตย์นะคะ บนพื้นผิวของดวงอาทิตย์นะคะ จะเต็มไปด้วยไฟลุกโชนเลยค่ะ ทุกชีวิตบนโลกนะคะ ต่างพึ่งพาดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะจะอยู่ตรงกลางในระบบสุริยะ เป็นดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ต่อไปค่ะคือดาวพุธนะคะ เป็นดาวเคราะห์ลูกเล็กนะคะ ไม่มีบริวาร พื้นผิวของดาวพุธมีลักษณะขรุขระ เป็นดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดเลยนะคะ ดาวดวงต่อไปนะคะก็คือดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวที่อยู่ใกล้โลก พื้นผิวของดาวนะคะ มีสภาพแห้งแล้ง และมีอุณหภูมิสูง ดาวศุกร์นะคะจะหมุนรอบตัวเองโดยใช้เวลา 24 วัน โดยจะโคจรตามเข็มนาฬิกานะคะ ต่างจากดาวดวงอื่นค่ะ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ คือโลกของเรานั่นเองค่ะ เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวนะคะ ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะ มีระบบนิเวศสมบูรณ์ ทั้งพื้นดิน แม่น้ำ ทะเล ท้องฟ้านะคะ และมีดวงจันทร์เป็นบริวารค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นดาวอังคารนะคะ เป็นดาวเคราะห์สีแดง พื้นผิวนะคะ เต็มไปด้วยก้อนหิน และมีภูเขาสูงค่ะ มีสภาพแห้งแล้ง มีดวงจันทร์เป็นบริวาร2ดวงนะคะ ดาวดวงต่อไปนะคะก็คือดาวพฤหัสบดีค่ะ เป็นดาวที่มีขนาดใหญ่ สภาพดาวนะคะเต็มไปด้วยก๊าซและมีของเหลวค่ะ โคจรรอบตัวเองนะคะ ใช้เวลา 10 ชั่วโมง มีดวงดาวอยู่รอบๆนะคะ ทั้งหมด 67 ดวงค่ะ ต่อไปนะคะก็คือดาวเสาร์ค่ะ เป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่เป็นลำดับที่ 2 นะคะรองจากดาวพฤหัสบดีค่ะ และมีวงแหวนนะคะ รอบนอกทั้งหมด 7 ชั้นนะคะ จากเศษหินและน้ำแข็งค่ะ มีดวงจันทร์เป็นบริวารมากกว่า 50 ดวง มีดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ชื่อว่าไททันค่ะ ต่อไปค่ะเป็นดาวยูเรนัสนะคะ เป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่เป็นลำดับที่ 3 นะคะรองจากดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ค่ะ พื้นผิวดาวเต็มไปด้วยก๊าซและของเหลวนะคะทำให้ดาวยูเรนัสเนี่ยเป็นสีน้ำเงินค่ะ มีวงแหวนนะคะเป็นฝุ่นละอองเล็กๆ และดาวยูเรนัสนะคะ มีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมด 27 ดวงค่ะ และดาวดวงสุดท้ายนะคะก็คือดาวเนปจูนค่ะ เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 8 นะคะ จากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ห่างไกลที่สุดเลยนะคะ บนดาวเนปจูนค่ะ จะมีกระแสลมนะคะ แรงที่สุดเลย มีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมด 13 ดวงนะคะ มีวงแหวนเล็กๆนะคะ ทั้งหมด 6 วงค่ะ
เด็กๆ คะ เมื่อกี้นะคะ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับระบบสุริยะกันแล้วใช่ไหมคะ ระบบสุริยะนะคะก็คือระบบนะคะที่ประกอบด้วยดวงอาทิตย์นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็มีดาวเคราะห์นะคะทั้งหมด 8 ดวงนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละดวงนะคะก็จะมีลักษณะนะคะแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของครูหวานก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ